สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบเจอกันอีกครั้งครับ กับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็พามาอยู่กันที่ มากันที่ฝั่งตรงข้ามกับวัดเจ้าอามนะครับซอยบางขุนนนท์นะครับเพื่อนๆซอยนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่ถนนจรัญนะครับทะลุออกถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับร้านโคขุนหม้อไฟนะครับวัดเจ้าอามนะครับเพื่อนๆจะอยู่ซอยฝั่งตรงข้ามกับวัดเจ้าอามนะครับติดกับปั๊มเอ็กโซเลยนะครับเพื่อนๆหรือปัจจุบันเปลี่ยนเป็นปั๊มบางจากแล้วนะครับเพื่อนๆเข้ามาในซอยนะครับนิดนึงนะครับประมาณไม่เกิน5 เมตรนะครับ ร้านจะอยู่ขวามือนะครับก็ กลิ่นหอมต้อนรับตั้งแต่ปากซอยเลยนะครับเพื่อนๆร้านนะครับจะมีพื้นที่นั่งด้านล่างและด้านบนนะครับชั้น2จะเป็นห้องแอร์นั่งกันสบายๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็มาทานกับผู้สนับสนุน2รายนะครับเป็นพี่นพนะครับแล้วก็พี่หลังนะครับเพื่อนๆทางร้านนะครับก็ ถือว่า ครบเครื่องนะครับเพื่อนๆทั้งน้ำซุปนะครับมีความหอม แล้วก็ ตัว อาหารนะครับพวกหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะครับ เปื่อยนุ่มหอมอร่อยและชิ้นหนาๆใหญ่ๆกันเลยนะครับเพื่อนๆมาถึงนะครับก็ดูเมนูจากทางนี้นะครับ ที่แปะไว้ด้านกำแพงเนี่ยครับเมนูใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เลือกเลยนะครับว่าท่านจะทานกับเมนูไหนนะครับ ส่วนเมนูเนื้อทางร้านเนี้ยครบเครื่องมากๆนะครับแต่เสียดายอย่างเดียวไม่มีเครื่องใน มีเป็นเนื้ออย่างเดียวนะครับสายเนื้อ รับรองมาร้านนี้ไม่ผิดหวังนะฮะแน่นอนนะครับเพื่อนๆทั้งน้ำซุปนะครับมีความเข้มข้นหอม และตัวเนื้อนะครับมีทุกชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นลิปอายน่องลาย เสือร้องไห้ มีทั้งแบบลวกจิ้มนะครับแล้วก็เป็นแบบเมนูแบบอะไรอะลวกสดๆนะครับเพื่อนๆทั้งแคบหมูนะครับเป็นแคบหมูฟูๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทีเด็ดของร้านนี้นะครับคือน้ำตะไคร้นะครับเพื่อนๆที่มีความหอมของตัวตะไคร้นะครับและรสชาตินะครับหวานกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆชามแรกนะครับผมสั่งมาเป็นตัวเส้นเล็กแห้งนะครับ ทางร้านก็จะปรุงมาเป็นแบบแนวๆแบบโบราณนะครับคือใส่ซีอิ๊วดำนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวกระเทียมเจียวเนี่ยทางร้านเขาเจียวเองสดๆใหม่ๆทุกเช้านะครับ มันจึงทำให้อาหารนะครับมีความหอมอร่อยนะครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวนะครับหลักสำคัญเลยนะครับคือตัวกระเทียมเจียวเนี่ย มันต้องหอมหอมสดๆใหม่ๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ตัวน้ำซุปนะครับต้องรสชาติละมุนนะครับมีความหอมและหอมเนี่ยคือไม่หอมรุนแรงจนเกินไปจนทำให้แบบ
ยังดุ้นเลย
คลื่นไส้เวียนหัวร้านนี้นะครับกลิ่นหอมกำลังดีนะครับนวลๆและตัวน้ำซุปนะครับละมุนมากๆรสชาติกลมกล่อมนะครับ และดูตัวอาหารนะครับเพื่อนๆ หมูตุ๋นชิ้นหนาๆใหญ่ๆสะใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเมนูอาหารนะครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่50 บาท60 บาทและ70 บาทนะครับแล้วแต่ท่านจะสั่งเลยนะครับส่วนเป็นเมนูเนื้อนะครับ ก็80 บาท100 บาทและ120 บาทนะครับเพื่อนๆ ชามนี้นะครับก็ เป็นของพี่หลังนะครับสั่งมาเป็นตัว เส้นหมี่ น้ำนะครับเนื้อน่องลายเอ็นและก็ลูกชิ้นนะครับ
ชิ้นเบลเลอร์เลย เน้นๆเลย
ไม่ใส่ผักนะครับเพื่อนๆก็จะได้สัมผัสกับ
อ๋อทุกอย่างใช่ป่ะ
น้ำซุปเด็ดๆเน้นๆเลยนะครับส่วนชามนี้นะครับสั่งมาเป็นตัว เส้นหมี่ใส่ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆก็มีความหอมไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืมแผ่นใหญ่มาก
ราคานะครับเท่ากันนะครับ ดูนะครับเนื้อน่องลายนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆจานนี้นะครับเป็นธรรมดานะครับก็อยู่ที่80 บาทนะครับเพื่อนๆแต่ชิ้นใหญ่สะใจขนาดนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ก็ปรุงน้ำจิ้มกันตามชอบเหมือนเดิมนะครับสำหรับผมก็222นะครับ พริกป่น2น้ำส้ม2นะครับแล้วก็ น้ำปลาสัก2หยด ดูครับเพื่อนๆหมูตุ๋นชิ้นหนาๆนะครับเพื่อนๆสะใจมากๆเลยนะครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเส้นเล็กแห้งนี่ก็60 บาทนะครับก็หมูตุ๋นล้วนๆเหมือนกันนะครับ หมูเครื่องน้อยไปหน่อยครับมีแต่หมูตุ๋นหมูสดนะครับแล้วก็ลูกชิ้น ส่วนตัวเนื้อนะครับก็เป็นเนื้อนะครับทุกชิ้นส่วนเลยนะครับที่เด็ดเลยนะครับเพื่อนๆคือเนื้อน่องลายเปื่อยนุ่ม หนึบหนับหอมกลิ่นน้ำซุปเข้าเนื้อโคตรเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวชิ้นหมูนะครับมีทั้งแบบ กระดูกอ่อน อย่างเด็ดเลยนะครับ เนื้อนะครับที่เป็น signature ของทางร้านนะครับก็จะมีตัว ribeye ขอบเนื้อกรอบนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเนื้อน่องลายนี่แหละครับแล้วก็เอ็นนะครับเพื่อนๆเอ็นนี่ก็แบบ ชิ้นหนาๆหนึบๆหนับๆนะครับ รสชาติน้ำซุปจัดว่าดีเลยนะครับเข้มข้น คือแบบข้นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆข้นแบบสะใจเลยนะครับหายากเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับร้านโคขุนหม้อไฟนะครับ วัดเจ้าอามนะครับ เปิดทุกวันนะครับเพื่อนๆ เดินทางสะดวกมาได้ง่าย ๆเลยนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดเจ้าอามนะครับ ซอยจะอยู่ติดกับ ปั๊มบางจากนะครับเพื่อนๆ จอดรถในปั๊มบางจากก็ได้นะครับ หรือว่าจะจอดรถในวัดเจ้าอามแล้วเดินฝั่งข้ามมาก็ได้นะครับ จอดริมถนนได้นะครับ แต่ต้องดูเวลาให้ดีๆนะครับ เพราะตรงนี้นะครับดุมากๆ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเลยเวลาเขานะ มัน จะว่าเขาก็ไม่ได้นะครับ มันเป็นวิถีของเขานะครับ เขาก็ต้องทำงานนะครับเพื่อนๆ500 บาทนะครับ ค่าปลดล็อกตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เรียบร้อย ก็โดยรวมนะครับถือว่า รสชาติดีนะครับ คุ้มค่ากับราคานะครับ เพราะตัวน้ำซุปนะครับ เข้มข้น หอมอร่อยมากๆนะครับ แต่ว่า ติดตรงที่ว่า ของน้อยไปหน่อยนะครับ พวกเครื่องใน พวกไส้ พวก อะไรอะ ริ้วกรอบ ขอบกระด้งอะไรเงี้ยมันแบบ มันเสียดายนะครับ คือน้ำซุปเขาอร่อยมากๆนะครับ แต่เสียดายของมันน้อยไปหน่อยนะครับ แต่สำหรับสายที่ชอบทานพวกเนื้อเนี่ย เนื้อสดเขาดีมากๆเลยนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวลิปอายเนื้อกรอบ หรือว่าจะเป็นตัวเนื้อน่องลายนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับ หอมอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เหมือนกันนะครับ เนื้อหมูนะครับ ก็ชิ้นใหญ่ๆ คำโตและน้ำซุปเนี่ยอร่อยมากๆ คือชอบเลยนะครับ หอมกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆ หอมละมุนมากๆนะครับ และตัว รสชาติเนี่ยคือบันเทิงมากๆ คือมีความ ละมุนนะครับ มันกลมกล่อมนะครับเพื่อนๆ หอมน้ำซุปกระดูกหมูนะครับ คือถ้าน้ำซุปถึงนะครับ มันทำให้อาหารนะครับ มันมีความอร่อยไปหมด เสียดายเนี่ยถ้ามีไส้พะโล้ด้วยนะโอ้โหโคตรเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ คือจบเลย คือเป็นร้านโปรดร้านประจำได้เลยนะครับ แต่อันเนี้ยคือผมชอบทานพวก ไส้พะโล้ พวกอะไรอะกระเพาะ ปอด พวกนี้มากกว่านะครับ แต่อันเนี้ยคือน้ำซุปเขาดีมากๆ เสียดาย น้ำซุปอร่อยมากๆ ทั้งหอมทั้งรสชาติดี รสชาติแบบ คือมันกลมกล่อมนะครับ มันไม่โดดไปทางไหนเลยนะครับ แต่ว่ามันกลมกล่อม มันจะมีความละมุน ที่เหลือก็เป็นของเราแล้ว ถ้าเราชอบหวานนะครับ แล้วก็ใส่หวาน เราชอบเค็มเราใส่เค็ม คือน้ำซุปแบบนี้นะครับ คือผมชอบทานแบบ ซดเปล่าๆเนี่ยแหละครับเพื่อนๆไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับน้ำซุปเขามาดีมากๆทานแล้วมันสดชื่นนะครับเพื่อนๆยิ่งทานเป็นหม้อไฟนะครับรับรองนะครับร้อนจนหยดสุดท้ายบันเทิงเลยนะครับเพื่อนๆหม้อไฟก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่250นะครับถ้าเป็นเนื้อก็280 บาท มาให้ครบนะครับทั้งชุด ส่วนเพื่อนๆจะชอบเนื้อแบบไหนส่วนไหนต่างหากนะครับก็สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ
แบบน้องลายชิ้นใหญ่
ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับจนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ชิ้นเบ้อเร่อเลย เน้นๆเลย โอ้ แผ่นใหญ่มาก
บ๊ายบาย